สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับอ่า Shadow of Tomb Raider Part ที่เก้านะฮะ ก็ไปลุยกันต่อไปช่องเขาเนาะแต่ขอดู map ก่อนนะ โอเคมันบอกว่าเราจะขึ้นเขาไปนะฮะ นะ จาก part ที่แล้วเนาะไปนี้เลี้ยวขวา ไม่แวะนะครับ เอาให้จบเดี๋ยวาวิ่งยังไงเอ่ย วิ่งยังไงเอ่ย นิดแรงโดด คลานโดด อ่ะ ลงน้ำเฉย โอเค ตรงนี้หรือเปล่านะ เอ่อ ไหนคุยสิครับ อ่ะ นี่น่าจะเป็น เอ่อ side quest นะ ขอข้ามแล้วกันนะ side quest ไปเก็บเอาเองนะเอ่อ map ขอดู map อีกที โอเค ไปข้างหลังนะ ไปข้างหลังปึ๊บ ไปตรงไหนวะ นี่เนาะ อ๋อ โอเค วิ่ง นี่วิ่ง ตรงนี้ป่ะ ตรงนี้ป่ะ นี่แหละ ไป <coughs> แม่ฉันอยู่ไหน อ่า ติดอยู่ทะลุอ่ะติดธุระอยู่กับพวกกาดนะฮะ อืม มีเมืองใหญ่กว่าไปติตี้อีกเหรอ <laughs> ใหญ่กว่าไปติตี้ร้อยเท่าข้างนอกเนี่ย โอ้ พาฉันไปได้ได้ไหม ฉันว่าแม่น่าจะไม่เห็นด้วยนะ อืม ตามตามหาอะไรในนั้น ถ้ารอดกลับมา อะไรวะ <coughs> ไป ไปตะลุย puzzle กันเถอะ ฮึบ ทางเข้าก็แคบซะละ ไปครับทุกคน เฮ้ย แค่เข้ามาก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ออกได้ไหม ออกได้ <laughs> เสียเวลาทำไมนะ ทำไมไม่เดินเข้าไปเลยฮะ เข้าไป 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 เข้าเข้าออกออกอยู่นั่นแหละฮะ ลาล่า ไปครับ เออ ตรงนี้นะ อะไรเอ่ย อืม ตรงนี้มีของให้เก็บเนาะนิดนึง ปึ๊บได้ละไม้นิดนิดหน่อยหน่อย ตรงนี้ครับ น่าจะต้องปีนผมลืมไปแล้วกดอะไรปีนวะ ปึ๊บ โอเค กดไต่ อาร์ สอง โอเค แล้วกดค้างเพื่อโหน ปึ๊บ ปึ๊บ X โอเค ได้เอ่อเหรียญ โอเค ตรงนี้เหมือนมีประตูอะไรไม่รู้ครับ ไม่รู้ไปต่อได้ไหมแต่ว่า เอ่อ กว้าง โอเคกด กดกระโดดแล้วก็กดสี่เหลี่ยมนะฮะ ไป เอ้ยโอ้โห เอ้ยอ่า มันมันโหนไม่ได้นะมันกดได้แค่ครั้งเดียวนะเมื่อกี้ผมนึกว่ามันโหนได้นะ เอาวะ เริ่มมาก็ตายโชว์ ถ้าไม่ตายก็ไม่ใช่สไตล์สิครับ นะ เดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์ทำไมมันโหลดนาน เป็นเกมที่ภาพสวยนะโหลดนานด้วยฮะ ก็ แม่ ตายซะละ อืมอืม อืมอืมอืม ดื่มน้ำรอแป๊บ โอเคเริ่มตรงนี้นะฮะ เอ้ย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  ลืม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 กด X ป้า ปึ๊บ โอเค โอเค ไป ปึ๊บ หนึ่งสองสามอึ๊บ อึ๊บเอ้ย กระโดดไปแล้วก็สี่เหลี่ยมนะฮะ ปึ๊บ สี่เหลี่ยมนะฮะ ปึ๊บโอ้โหเก็บเหรียญก่อนเลย แคมป์ไฟฮะ มา มี skill point สอง skill นะฮะ มี อะไรที่แบบผจญภัยบ้าง อันนี้แล้วกัน อ๋อ challenge ว่ะไม่เอาไม่เอาหา challenge อันนี้ หา trap โอเคเอานี้ดีกว่า เอ่อ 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 จะเลิร์นยังไงวะ learning ยังไงวะ อ๋อ ผมยังไม่ได้เลิร์นไอ้ตรงนี้ฮะ เพราะงั้นเอาตรงนี้ก่อนนะ Eagle Sight นะฮะ อ่ะ เรียบร้อยหนึ่ง เอ่อ เหลือหนึ่ง skill point อืม <coughs> อืม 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 เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เก็บไว้ก่อน ไป ไปครับ เอาละ โอเค ไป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  น่ากลัวไหม อันนี้นี้ โอ้ เสียงหลอนมากเลยฮะ สมแล้วที่เป็นเกม Tomb Raider นะฮะ ไป อืม ไปต่อทางนี้สินะ อืม ศพ อือหือ โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย สุสานนะครับ นู่น ไกลๆนู่นมีศพอยู่นะ เอ่อ ไปทางไหนเอ่ย ไต่ตามไม้นี่ไปใช่ไหม แล้วก็ น่าจะใช่ฮะ กระโดดไปสุดทาง อีเฮ้ย โอ้โห ตกใจ โอ้ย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  ไปไปครับ ไปครับทุกคน ฮึบ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย จับได้แล้ว โอเค เอ่อ กระโดดขึ้นใช่ไหม ไม่ เดี๋ยว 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 ทางขวาเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้โห น้องเหม็นนะ น้องเหม็น อึ๊บ โอ้โห โอเค อึ๊บ อึ๊บ อย่าล่วงนะ โอ้โห อี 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 โอ้โห ตายเลยที่นี่มันอะไรเนี่ย เอ้ย อย่าแหยงเป็นบ้าเลย เฮ้ย อื้อหือ ล่วงไหม ทุกคนว่าล่วงไหมฮะ ฮึบ อ่า เอ้ย ลงอีกได้ไหม ลงไม่ได้นะ โอเค ไต่ไปทางนู้นฮะ โอ้ย ฮึบ อึ๊บ อือหือ ข้างในนี้ ศพนะฮะ นู่นเนาะ ฮึบ เออ เอ้ย จับไปได้แล้ว เกือบหล่น เออ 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 อืม ไปทางซ้ายครับ เอ่อ ใช่ไหม ซ้ายใช่ไหม อ๋อ กระโดดขึ้น ฮึบ โอ้ย อีกาบินว่อน เอ่อ เอ่อ น่าจะทางนู้นแหละครับ ไปครับ ฮึบ ฮึบ โอ้ จะร่วงไหมเนี่ย โอ้โห มีแต่เลือดกับศพกะโหลกเต็มไปหมด ค่อยๆไปครับ ไปช้าๆ โอ้ย น่ากลัวโคตรๆ น่ากลัวมาก อยู่ข้างบน กระโดดแล้วใช้สี่เหลี่ยม อุ้ยอย่างว่าจะไม่ล่วง อือหือ ไม่ล่วงครับ เออ ฮึบ อย่าล่วงนะ อย่าล่วงนะ ไปครับ ไปครับ ไปเลย โอ้ย อุ้ย โอ้ย ไม่มีหัว โอ้ ที่นี่เป็นที่สถานที่บูชายัญนะฮะ โอ้ย จะเป็นยังไงถ้าเราโดนเจอวะเนี่ย ไปครับ ไปตามทางครับ ฮึบ ปีนไปทางไหนเอ่ย ซ้ายขวา ขึ้น ขึ้นนะ ขึ้น ขึ้นไปครับ ฮึบ เอ้ย เอ้ย ไปทางไหน ซ้าย ไม่ใช่ ไม่น่าใช่ซ้าย เอ่อ เอ่อ น่าจะซ้ายแล้วล่ะ ถ้างั้นนะ อ๋อ โอเค สไลด์ได้ก็ไม่บอก ฮึบ อึ๊บ จับไว้ จับไว้ เกือบหล่น ฮึบ โอเค ไต่ลง จะโดนเจอไหม ไต่ลงได้ใช่ไหม หวังว่าได้นะ โอเค เสียว โอ้ มันปิดประตูครับ เราเข้าไปไม่ได้แล้วตรงนี้ ต้องหาทางอื่นสินะ อืม ทางไหนอะ ทางไหนดีอะ เอ่อ ในเมื่อทางนี้เข้าไม่ได้ อ๋อ ทางขวา โอ้ มุดผ่านศพ ไม่มีทางเลือก เอ้ย พวกนี้ศพทั้งนั้นนะครับเอ้ยโอ้ยหลับตาเลยโอ้ยโอ้ยเสียวโอ้ยตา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 ยอย่าแหยงเอ้ยเอ้ยอือหือศพแรกผ่านไปศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปโอ้ยอุ้ยอุ้ยซ่อนซ่อนซ่อนอย่าพึ่งซ่อนก่อนถ้าเรามันให้เราไปเหรอครับเราย่องไปเก็บเลยได้ไหมเก็บอืมทุกคนอย่าดูครับภาพรุนแรงไหนดูสภาพศพโอ้ยศพเพียบเลยวะโอเคมันบอกให้ทุบตรงนู้นไปเนาะโอเคโอเคไปครับอัพมานะการเอาชีวิตรอดนะมันจะมองเห็นคำใบ้เนาะโอเคลอร่าเป็นไงบ้างฉันเจอ Serpent of Silver Eye มันต้องอยู่ใกล้แน่ๆกำลังพูดถึงรอยสักอยู่อืมรันตู้ไปครับไปครับเราเล่นอย่างเดียวแล้วกันเนื้อเรื่องขี้เกียจแปลจังน่าจะต้องกระโดดไปแล้วก็ใช้ขวานเนาะแล้วก็น่าจะลงไปตรงนั้นได้โอเคครับโดดไปแล้วใช้ขวานปึ๊บอืมลอยตัวครับโอเคโอ้มาถึงสถานที่อะไรสักอย่างแล้วครับเออมันน่าจะเป็นทางเดียวแล้วอันนี้คืออะไรดึงอืมดึงแล้วอ๋อโอเคผมรู้ละน่าจะต้องหาน้ำมันน่าจะต้องหาน้ำมันมาหาน้ำมันมาน้ำมันอยู่ไหนนี่อะไรเอ่ยนี่น้ำมันครับโอเคไขมันเนาะไขมันไขมันแล้วก็เอ่ออันนี้อะไรเอ่ยเออเออเออใช้ยังไงอะเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บของกันฟาร์มก่อน นั่นแหละครับ น่าจะต้องเอาไขมันนะนะ เอาไขมันมา มาทำเป็นเชื้อเพลิงให้มันวิ่งไปถึง ก็อันนี้อะไรเอ่ย นี่ของอีก อืม เอ๊ะ มีไม้ เดี๋ยวลองดึงดูสิ อะไรเอ่ย น้ำ อืม เลือด แต่ไม่ด้วยเลือด โอเคครับ มันมาเจาะตรงนี้แล้วใช่ไหม เลือดและไขมันนะ มาเจาะตรงนี้ละ โอเค แล้วก็ดึงเนาะ เบิดดึงเพื่อให้ไฟมันลามไปนะฮะ ลามไหม โอเค ไปละ เผา แน่นอน ลุกไหม้ ลุก ลุกไหม้ ลุกไหม้ โอ้โห เฮ้ย อยู่ๆเปิดไฟฉายให้เลย โอเคครับ ไป มีทางเดียวที่จะต้องไปครับ มืดเต๋อเลยครับ ไม่มีไฟแล้วนะ นี่ใช้ไฟฉายอย่างเดียว โคตรน่ากลัว อยู่ข้างล่างฮะ กระโดดแล้ว ปึ๊บ โอ้โห แล้วปิดไฟฉายตรงนี้เลย เฮ้ย เกือบตก โอ้โห ตาย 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 ดีนะ กดทัน เฮ้ย ลูดลงมา เอ้ย ถ้ำที่มีอักษรเลือด บาริเออร์ อีกแล้ว อยู่ไกลมาก ไหนลองดูนี่ครับ ยิงนี้แล้วเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ดึงตรงนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันนี้น่าจะให้ให้หมุนนะ ผมว่าน่าจะให้หมุนนะ มันน่าจะอันนี้ละ need more talk นะฮะ น่าจะข้างบน เดี๋ยวดูนี้ก่อน โอเค นี้ ไขมันไหลมาเนาะ แล้วก็ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเราโดน โอเค มันไหลลงไปข้างล่างไหม โอเคฮะ เริ่มไหลลงไปข้างล่างกันนะ ดูนะ <coughs> อืม มัน มันไปผิดนะฮะ มันไปผิดราง เอ่อ เพราะงั้นเราต้องหมุนอันเนี้ยเนาะ หมุนนี้นะ เปลี่ยนรางนะ อันนี้นะ เดี๋ยวลองดู เอ่อ นี่ไหลมาฟื้บมานี่นะ แล้วก็ไปซ้าย ซ้าย ซ้าย โอเค ซ้ายตรงนี้ทางตัน ต้องหมุน โอ้ เดี๋ยวนะ มันต้อง มันต้องผูกมันไว้ด้วยกันใช่ไหม แล้วก็หมุนว่ะ เดี๋ยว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  ไล่ ไล่มาจากทางนี้ดีกว่าครับ โอเค ทางนี้ ฟึบ ฟับ อันนั้นหลุม เพราะงั้นต้องไป เอ่อ โอเค ต้องเอาอันนี้นะ น่าจะเอาอันนี้มาไว้ตรงนี้ เออ เอามาไว้ตรงนี้ โอเค หมุนสองรอบนะฮะ หมุนสองรอบ อืม น่าจะยังไงนะ น่าจะอย่างนี้ เดาเดา ปึ๊บ โอเค แล้วก็ หมุนนี่นะ สองรอบ โอเค หนึ่ง อีกรอบหนึ่งครับ โอเค โอเค น่าจะอันนี้แหละ โอเค น่าจะอันนี้ ส่วนอันนี้ โอ้ อันนี้เหมือนจะ เหมือนจะ เหมือนจะได้พอดีเลยนะ อืม เหมือนจะได้พอดีเลยครับ ไป ลองดู โคตรฟุกเลย นี่ฟุกจริงๆนะเนี่ย แต่ลองดูฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ ดึง น้ำมันออกมา ไหนดูสิ จะไปเติมเต็มไหม โอเค ไหลไป ไหลแล้วครับ ไหลไป ไหลไป ผมว่าน่าจะได้นะ ไม่รู้มันจะพอหรือเปล่า เอ่อ โอเค มันจะต้องไปขวา โอเค ไหลไปขวาละ ไหลลงมาอีกละ โอเค ถึง ถึงนะ โอเค โอเคครับผม ทีนี้ก็จุดไฟเผา โอ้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 โห เหยียบ เหยียบเมื่อกี้ตาลายเลย เหยียบน้ำมันแล้วตาลายเลย อ่ะ action ละ ไป เอาไฟไป เผาครับ เผา ไป ไฟเผาเรียบร้อย barrier เปิดแล้วครับ สามารถไปต่อได้ละ โอเค ได้ อี เอ็กซ์ พี นิดหน่อย เดี๋ยวขอดูข้างบนนิดนึง มีอะไรให้เก็บไหมเอ่ย ไม่มี ไป ถือว่าแบบฟลุกนะเนี่ย อันนี้ฟลุกจริงๆนะเนี่ย แก้ปุ๊บได้ปั๊บ ตัดเชือกทิ้ง ตัดทำไมไม่รู้ ไปครับ cutscene เฮ้ย เมืองโบราณ เหมือนของมายาเลย พวกเผ่ามายา อ๋อ ไฟลุกขึ้น ไฟลามมาถึงข้างหลังนี่เลยครับ อุ้ย โผล่ขึ้นมาเลย A serpent อสรพิษ อืม นี่คือสิ่งที่ Trinity ตามหาแน่ๆ พอเราได้ปุ๊บ Trinity ก็จะมาหาเราทันทีผมว่า ก่อนหน้านี้มันไม่เคยได้นะ พอเราได้ปุ๊บแล้วมัน มันตามหาเราง่าย เฮ้ย นี่ทางออกสินะ จุ๋ม ไปครับ เฮ้ยเฮ้ย ตก ตก น้ำตก ไม่ ไม่เป็นไร โอเค ไม่เป็นไร เฮ้ย ฮึบ เอ้ย ฮะ เอสลี่ อย่า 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 ให้ดูชี้ให้ดู โอ้พวก Trinity นะตามหาอยู่ อย่าบอกว่าต้องบู๊นะ บู๊อีกแล้วเหรอ ฮะ combat เหรอ เฮ้ย เอาละ บู๊ อุ้ย หลบได้ อ่า หลบแบบดิจิตอล ไม่นะ เอสลี่ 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 หนี ไปไหนอะไปทางไหน ไปทางไหน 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 ไปทางไหนไม่รู้ครับ ปีนไว้ก่อน ฮึบ โอ้ย โอ้โห หอก โอ้ย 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 หลบ เอ้ย เอ้ย โอ้ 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 สไลเดอร์ โอ้ cutscene ไปต่อ โอ้โห มี cutscene โอ้โห แล้วเพียบเลย เพียบเลย เพียบเลย โอ้ย โดนจับได้ อื้อหือ ไม่เป็นไร โอ้โห ยังดี มัน มันค้างครับ แต่เราไม่ค้างครับ หนีพ้นแล้วเหรอ โอ้ย โอ้ย ตามล่าถึงในหมู่บ้าน เข้ามาที่ dungeon อะไรอีกแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ ลอล่า ถ้าได้ยินตอบด้วย อืม โอเค เดี๋ยวจะกลับไปเดี๋ยวนี้แหละ เอาละครับ วันนี้ พอแค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับ part ที่เก้าแล้วฮะ ก็หนี Trinity พ้นแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวกลับไปหาโจนานะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม ยังไงก็เจอกันใหม่ part หน้าครับ กดติดตามให้เรา part หน้าได้นะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เอาอะไร